สลามและสวัสดี เอฟ ซี นะครับวันนี้ผมจะมาพาให้ เอฟ ซี มาชมว่าเหรียญที่ผมรับซื้อว่ามีอะไรกันบ้างเดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันนะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ ที่ซื้อมาแล้วนะครับสำหรับ ไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับ เหรียญที่ซื้อมาแล้วนะครับก็คือหนึ่งตัวแพงก็คือตัวนี้นะครับรับซื้ออยู่เหรียญละ สามพัน ถึง ห้าพัน บาทกันเลยทีเดียวนะครับมีชื่อว่าเหรียญเทดอลลาร์หรือว่าคนหิ้วล้อหรือบางคนอาจจะเรียกว่าคนถือหอกนะครับภาษามลายูเรียกว่าแปะเกาะตุกะนั่นเองนะครับแล้วก็แบบที่สองนี่ก็จะเป็นเหรียญ edward นะครับซึ่ง edward เนี่ยจะผลิตอยู่สองรุ่นด้วยกันนะครับก็คือถ้าเป็นรุ่นใหญ่เนี่ยจะมีอยู่สองปีนะครับก็คือปีหนึ่งเก้าศูนย์สามและหนึ่งเก้าศูนย์สี่นะครับเดี๋ยวเรามาดูปีแบบนี้นะครับดูด้านหลังนะครับ อันนี้รูปนี้ไม่ค่อยชัดนะฮะดูเหรียญนี้นะฮะ ปีนี้จะอยู่ตรงนี้นะครับเหรียญนี้เนี่ยจะผลิตปี หนึ่งเก้าศูนย์สี่นะครับ อ่านี่นะฮะตรงนี้หนึ่งเก้าศูนย์สี่นะครับนี่ เดี๋ยวซูมใกล้ๆนะครับหนึ่งเก้าศูนย์สี่อ่าเหรียญรุ่นนี้รุ่นใหญ่เนี่ยรับซื้ออยู่เหรียญละ อ่า หนึ่งพันถึงสองพัน บาทนะครับถ้าสวยๆเนี่ยเราให้ สองพัน กว่าได้นะครับแต่ถ้าเป็นรุ่นเล็กนะฮะอ่ารุ่นเล็กเนี่ย อ่าจะผลิตอยู่สามปีก็คือปีหนึ่งเก้าศูนย์เจ็ดปีหนึ่งเก้าศูนย์แปดและหนึ่งเก้าศูนย์เก้านะครับปีเราดูตรงนี้นะฮะ อ่ารุ่นนี้เนี่ยรับซื้ออยู่แค่เหรียญละห้าร้อยถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับจะเป็นรุ่นเล็กนะฮะขนาดก็ไม่เท่ากันนะครับเนี่ย อ่าขนาดไม่เท่ากันอ่ารุ่นเล็กนี่จะเล็กกว่านะครับ แล้วก็ รุ่นสุดท้ายนี่ก็จะเป็นเหรียญหัวหนามนะครับที่ เจ้าของมาขายอยู่สองรอบรอบแรกสิบสามเหรียญรอบที่สองนี่สิบห้าเหรียญนะครับรุ่นนี้เนี่ยมีชื่อว่าเหรียญหัวหนามนะครับ หรือบางคนอาจจะเรียกว่าเหรียญอินโดจีนหรือว่าอินโดไชน่านั่นเองนะครับจากประเทศฝรั่งเศสนะครับเพราะว่าสมัยฝรั่งเศสล่าอาณานิคมสมัยก่อนนะครับส่วนใหญ่นี่จะเจอภาคเหนือตอนบนนะครับรุ่นนี้รับซื้ออยู่ในละห้าร้อยถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับจะเท่ากับ edward รุ่นเล็กเองนะครับราคาไม่แพงเท่า edward รุ่นใหญ่ edward รุ่นใหญ่จะแพงกว่า หนึ่งพัน ถึง สองพัน แต่ว่าถ้าเหรียญหัวหนามเนี่ยรับซื้ออยู่แค่เหรียญละ ห้าร้อยถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่ากับ edward รุ่นเล็กนะครับแต่ว่าถ้าแพงสุดก็จะเป็นเหรียญเทรดดอลลาร์แบบนี้นะครับรับซื้ออยู่เหรียญละ สามพัน ถึง ห้าพัน บาทกันเลยทีเดียวนะครับ ถ้าด้านหลังเนี่ยหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะฮะ มีเท่าไหร่เรารับไม่อั้นเลยนะครับนี่รับเงินสดหรือ ผมโอนไปให้ได้นะครับถ้าไม่สะดวกรับเงินสดนะครับเรา มีเท่าไหร่นี่เรารับไม่อั้นเลยนะครับ ขอฝากอย่างเดียวนะครับ ถ้าเหรียญพวกเนื้อเงินแบบนี้ ห้ามขัดห้ามล้าง ห้ามเช็ดแม้กระทั่งกับกระดาษทิชชู่ก็ห้ามเช็ดไม่งั้นราคาตกได้นะครับ แล้วก็จะฝากอีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าจะขายร้านผมเนี่ยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นค่าใบเซอร์ค่าใบรับรอง หรือว่าค่าใบประกันสินค้านะครับส่วนใครมีอะไรอีกที่อยากจะมาขายผม หรือว่าอยากจะเสนอแนะอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ